อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ Sarawut turf care นะครับ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ กลับมาที่แปลงหญ้ากรีนนะครับ ที่ทำการหว่านไว้ตอนนี้ก็อายุ 40 วันแล้วนะครับ หญ้ากรีนก็เริ่มมีการเจริญเติบโต สีเขียวเกือบเต็มพื้นที่กรีนแล้วนะครับ ซึ่งดูด้วยตาเปล่าผมคาดว่ามันน่าจะประมาณ 70% แล้วนะครับ สำหรับแผนงานวันนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำการบดกรีนแล้วนะครับ วันนี้ สำหรับเครื่องจักรที่ใช้นะครับ ก็จะใช้รถไถนะครับ ติดโรลเลอร์ไล่บดกรีนนะครับ พื้นผิวกรีนนะครับเพื่อนๆยังเป็นทรายอยู่นะครับ ถ้าเราบดกรีนช่วงนี้งานบด มันก็จะทำได้ง่ายนะครับ เนื่องจากหญ้ายังไม่แน่นนะครับ หลังจากผิวกรีนเริ่มเรียบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นการตัดหญ้ากรีนนะครับ ซึ่งเครื่องตัดหญ้าที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า แบบเดินตามนะครับ เป็นใบมีดริว ผมจะให้เซตความสูงไว้ที่ 10 มิลนะครับ การตัดหญ้านะครับ ผมก็จะไม่ใส่กระบะเก็บนะครับ ปล่อยไปเลย ถ้ามีเศษข้อป้องร่วงไปในทราย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาอีกได้นะครับ จุดประสงค์ในการตัดนะครับ ก็เพื่อทำให้หญ้ามันโดนตัดที่ปลายยอดนะครับ กระตุ้นการแตกข้อป้อง แตกกอของหญ้าขึ้นมาอีกนะครับ และอีกอย่างคือ รถตัดหญ้ากรีนนะครับ จะมีลูกกลิ้งหลังนะครับ หลังจากทำการตัดไป มันก็จะเป็นการบดหญ้ากรีนไปในตัวนะครับทำให้พื้นผิวกรีนเรียบขึ้นมาอีกนะครับ หลังจากตัดหญ้าเสร็จนะครับ ผมก็ยังต้องให้ปุ๋ยอยู่นะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ก็ยังเป็นปุ๋ยสูตร 15 15 15 อยู่นะครับ ยังเป็นปุ๋ย Quick Release อยู่นะครับ ยังไม่ใช้ปุ๋ย Slow Release นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น หญ้าบางจุดยังไม่สานกันแน่นเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วก็ต้องมีการท็อปทรายนะครับ แต่วันนี้ผมยังจะไม่ทำการท็อปทรายนะครับ เพราะว่าเราทำ เขตกรรมไปหลายอย่าง เดี๋ยวหญ้าอาจจะเกิดการช้ำได้นะครับ ผมจะรออีกประมาณ 3 วันถึงจะเข้ามาท็อปนะครับ รอให้หญ้าฟื้นตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้า